ยูกิฟาดแรงฟาดหนักต่อกับแบบเจเจสาวคำพลอย
แม่นค่ะ
ข่อยละซาใจเอื่อละซาใจนำแม่สาวคำพลอย
แม่นล่าสุดก็คือได้ไปเห็นเฟซน้องนะคะ โอ้ยพี่น้องคะตอบกลับ
แบบเจ็บๆแล้วก็ในคอมเมนต์ที่โดนกระหน่ำโดนที่แบบว่าเรื่องน้องร้องเพลงร้องเพลงดอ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 งยังสิแหม่เข้าไปเห็นคอมเมนต์ป๊าดบอกกันถึงขนาดนี้ด้วยบอกแบบว่าเอามาเปรียบเทียบแหมเปรียบเทียบถึงการเต้นการร้องว่าไม่เหมาะสม
อืม ค่ะ อา อืม อืม
ไม่มาทางนี้ไม่มันบ่แม่นแนวของน้องยูกิแล้วก็บ่คือน้องลำไยแม่นบ่
แม่น เป็นหยังคือไปร้องหมอลำเอวคือแข็งแท้ว่าซั้น
ร้องกะจักจังไดเต้นกะจักจังไดเว้าสารพัดคอมเมนต์เบิ่งสาวกุ๊กสิมาอ่านคอมเมนต์ให้ก่อนเด้อให้ฟังก่อนเด้ออันดับแรกที่มาฝากน้องยูกิ
เออ เออ ค่ะ
ที่มาคอมเมนต์ว่าเนาะว่าฟังไม่ออกค่ะสู้ลำไยก็ไม่ได้แล้วน้องยูกิตอบกลับว่ายังไงน้องพลอยดูสิ
อืม อืม ค่ะ
ไม่ต้องดูไม่ต้องฟังหนูอีกนะคะน้องยูกิตอบอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วมีคอมเมนต์อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่า ใช่มาแนวนี้ไม่เหมาะหรอกมันแบบว่าดูเกินตัว
อืม
อาจจะดูที่ว่าน้องอายุยังเด็กอายุน้อยก็เลยมาคอมเมนต์ประมาณนี้เนาะ
อายุน้อยอายุยังเด็กอยู่ อืม
บางคนก็บอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง อีกคนนึงก็บอกว่าลำไยร้องเพราะเพลงนี้จริงๆแล้วน้องยูกิกะต่อกลับอีกสาวคำพลอยต่อกลับบางสิอันนี้ยูกิค่ะพี่ลำไยเขาเป๊ะอยู่แล้วไม่ต้องมันแหนบแนมคนอื่นประมาณนี้ก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ลำไยก็คือยืนหนึ่งอยู่แล้วใครๆก็รู้จักว่าลำไยอ่ยู่วงการนี้มานานแล้วลำไยก็เรื่องร้องเรื่องเต้นนี่ก็คือสุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช แม่นค่ะใครๆก็รู้จักเพราะว่า
และ ใครๆก็รู้จักแม
ครบเครื่องอยู่แล้วสำหรับเพิ่นก็อยู่ในวงการมาโดนเนาะค่ะ
น ลำไยก็คือเริ่มต้นจากการดังก็คือเพลงผู้สาวคาเลาะแล้วน้องก็เต้นสุดยอดอีหลีแม่นบ่
อืม ค่ะ
เพลงผู้สาวคาเลาะแล้วก็เพลงอะไรอีกต่อๆมาเรื่อยๆก็ดังหลายเพลงแมนนั่นแหละแล้วน้อง
หลายหลายหลายเพลงค่ะ
ยูกิก็คนละคนกันค่ะพ่อพี่น้องคนที่ว่าน้องสิเนาะแล้วมีอีกคนนึงว่าไม่มีเสน่ห์ไม่เหมือนลำไยน่า รักทุกท่วงท่า
อืม
น้องยูกิก็เลยตอบว่าอย่างนี้ไม่ต้องมาดูหนูอีกนะคะ
อืม
ตอบแค่เบาๆอันนี้เบาๆนะก็คือฟังบ่ออก ฟังออกแต่โบลักสีดำตลอดว่าสัน
อืม
น้องยูกิก็ตอบเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องแนะนำไม่ต้องฟังนะคะ ใช่ค่ะสู้ลำไยไม่ได้หรอกน้องยูกิก็บอกว่าไม่ใช่นักมวยค่ะไม่ได้แข่งกับใครสติค่ะสติเตือนค่ะ
อืม แม่น
นั่นแหละน้องพูดอย่างนี้ก็คือสติเตือนสติค่ะก็คือคนละคนค่ะลำไยก็คือลำไยยืนหนึ่งอยู่แล้วยูกิก็คือยูกิยูกิก็คือเพิ่งมาใหม่ในวงการหมอลำนักร้องเนาะนักร้องในแนวอินดี้เนาะ
อืม ค่ะ ส อืม แม่นค่ะสไตล์ แม่นๆๆ
สไตล์อินดี้สไตล์เดี่ยวแต่ก่อนน้องเป็นหมอลำมาไงน้องอยู่ในลุคหมอลำคนอาจมองไม่เห็นใช่ไหมสาวคำพลอยว่าน้องอยู่ในลุคนี้
ใช่ อืม
แต่น้องก็ยังดีที่น้องมีลำไยเป็นไอดอลไงก็สามารถทำแบบว่าค่อยๆขยับความสามารถเนาะให้เหมือนลำไยก็ไม่ผิดค่ะพี่น้องแม่นบ่
ใช่ ค่ะ บ่ผิดเพราะว่ามันเป็นการ เป็นการเลียนแบบในทางที่ดี มันบ่แม่นมาเฮ็ดให้มัน
ไม่ได้เสียหาย ไม่ได้
ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
ใช่ บางคนก็บอกว่าฟังบ่ออก ม่วนผู้เดียว น้องยูกิก็ฟาดกลับไปอีกว่าบ่ต้องฟังค่ะผู้ใดบ่อยากฟังก็คือผ่านค่ะ
ค่ะ
บ่ต้องคอมเมนต์ให้เขา อันนี้ปะนี่ เพราะว่าคนม่วนเขาก็ม่วนใช่ไหม
ค่ะ
FC น้องยูกิอย่างเงี้ย เขาก็ชอบที่น้องยูกิทำอะไร ทำยังไงออกมา ร้องยังไงออกมาเต้นแบบไหน เขาก็ชอบ เขาก็รักของเขา แล้วคุณไม่ชอบคุณก็ปล่อยผ่านใช่ไหม
ใช่
ไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ให้เขารู้สึกไม่ดีอย่างนี้
แต่ก็มีคอมเมนต์ที่แรง แรงแบบว่าป๊าด เฮาเป็นอันจั่งใดล่ะ FC เฮาฟัง เฮาได้มาอ่านก็คือแบบ เหมือนกับแบบว่า เปรียบเทียบในทางแบบร่างกายพร้อมค่ะพี่น้องคะ
ใช่ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ทางของเธอหรอกยูกิ ลำไยเขามาถูกทางแล้ว แต่เธอน่ะไม่ใช่ โอ้โห อันนี้พูดแรงอยู่นะ
แรง แรง
อันนี้มันเป็นความ ก็คือความฝันของคนไม่เหมือนกันใช่ไหมความฝันของเขาก็อยากเป็นนักร้องเดี่ยว
ค่ะ
แล้วก็อยากเป็นเหมือนพี่ลำไย เขาก็มีไอดอลเป็นพี่ลำไยอยู่แล้ว เขาจะทำตัวเหมือนก็ไม่ผิดนะ แล้วเขาจะทำตัว เขาจะร้องเพลง เขาจะเต้นในท่าของเขา ในลักษณะบุคลิกท่าทางของเขา เขาก็ไม่ผิด เขาก็ทำออกมาดีแล้วนะ คนม่วนกะหลาย แม่นบ่ คนสนุกสนาน เขากะหลายค่ะ พวกคุณไปมุดอยู่รูไหนคะ ไม่เคยเห็นยูกิเต้น ไม่เคยเห็นยูกิอันเล่นหน้าเวทีบ่ สดๆ
จักแม่น FC อีหลีบ่
บ่แม่น บ่แม่น อันนี้พวกป่วน น้องยูกิก็เลยฟาดหนักอีกค่ะ ฟาดแรงอีกค่ะ ว่าอย่าตัดสินชีวิตคนอื่น เด้อ เจ้าเฒ่าละเด้ ป้าหาบูลลี่รุ่นลูกรุ่นหลาน ว่าซั่น น้องยูกิตอบเลยค่ะ เฟซส่วนตัวน้องยูกิเลยนะ เข้าไปตอบ ใช่ เพราะว่าคลิปนี้นี่ก็คือจากที่น้องไปแสดงอยู่ที่อันนี้ใช่ไหม ที่น้องเป็นคนแชร์น่ะ เขาไปเฟซยูกิแม่นบ่ สาวคำพลอย นี่ เมื่อกี้เอื้อยก็เข้าไปเบิ่งอยู่ นี่ไง อ่ะ เฮาบ่อ่านคอมเมนต์แล้วเด้อพี่น้อง เฮามาฟังที่ยูกิแชร์โพสต์ วันก่อนที่น้องไปร้องดองดองดองใช่ไหม ที่งานประจำปีวัดท่ากระบือ น้องเป็นคนแชร์ออกมา นี่
แชร์ ทั้งแชร์แล้วก็ทั้งคอมเมนต์ไปในคลิปด้วย
ใช่ เนาะ ใช่ แล้วทีนี้น้องยูกิว่ายังไงสาวคำพลอย อ่ะ อ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟัง
ได้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวน้องเลยค่ะ บอกว่า สวัสดีค่ะ ยูกิไหทองคำเองนะคะ อยากจะบอกที่ต้องร้องเพลงนี้หรือเพลงอื่นๆซ้ำกับพี่สาวหนูหรือคือพี่ลำไย ต้องคือตามใจวัยรุ่นหน้าเวทีด้วยค่ะ ถ้าดูคอนเสิร์ตเต็มๆของหนูส่วนมากมีแต่หมอลำ เราไม่ซ้ำคาแรคเตอร์ใครอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหยุดเปรียบเทียบได้แล้ว คนเขาทำมาหากิน อาชีพสุจริตค่ะ ไม่ชอบไม่ต้องดูค่ะ โตๆกันแล้ว อะไรที่ทำให้ประสาทเสียหนูขอไม่ดูเลย เป็นหนูน่ะหนูจะไม่ขอดูเลยนะคะ
แมนแมน
เห็นหลายคลิปแล้วมีแต่คนเดิมๆ จึงออกมาชี้แจงค่ะ หยุดนะคะ ถ้าเห็นอีกได้เจอกันแน่
ได้เจอตัวจริงแน่ค่ะ ว่าซั่น
แม่น
อย่าหาว่าไม่เตือน พูดบูลลี่คนอื่นบนโซเชียลด้วย ระวังด้วยนะคะ ถ้าพวกคุณเม้นเจอบูลลี่แบบหนู ก็คงไม่ชอบ แล้วก็เสียความมั่นใจ เสียความมั่นใจไปเหมือนกัน ใจเขาใจเราด้วยนะคะ น้องยูกิบอกอย่างนี้ เราก็เข้าใจเห็นไหม
แม่นค่ะ เด็กอายุแค่ 16 ปี สิมาเจอคอมเมนต์ดราม่าหลายหลาย
ใช่ เพราะว่าน้องเจออุปสรรคมาตั้งแต่น้องเป็นนางเอกหมอลำ แล้วก็พอลงมาจากนางเอกหมอลำ แล้วก็มาเป็นศิลปินเดี่ยวใช่ไหม ก็เจออุปสรรคมาตั้งนานา
ค่ะ
จักอุปสรรค
อีหยังแน่ ก็คือ โอ้โห เด็กอายุแค่ 16 ปีมารับเอา
ส่วนมากจะเจอเรื่องเต้น เรื่องเต้นไม่เหมาะสม เรื่องเต้นไม่เหมาะสม ก็คือคงจะรู้นะว่าสายงานอาชีพนี้นักร้องแดนเซอร์อย่างเงี้ยเขาก็ต้องเต้น จะไปยืนร้องเพลงสิเนาะ สาวพลอยจะสิม่วนอยู่บ่
สิไปยืนแข็งแล้วคนผู้ฟังเขา
ร้องเพลง ร้องเพลงแบบว่าเร็วๆ จังซี่แหม เจ้าสิไปยืนจังซี่ เอ้า แล้วผู้ฟังหน้าเวทีล่ะ เขาสิม่วนนำเจ้าบ่
แม่น
เออ น้องก็ต้องทำแบบว่าเอนเตอร์เทนใช่ไหม เอนเตอร์เทนให้คนดูสนุกสนานร่วมกัน ไม่ใช่ว่า
สิไปยืนแล้วก็เฮ็ดมือจังซี่ จังซี่ มันก็สิได้จังใด
คุณจะโลกสวยไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือตัวน้องยูกิค่ะ ไม่ใช่ตัวน้องลำไย ขออย่าเปรียบเทียบกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วมีกำลังใจที่ดีนะ ก็คือพี่ชายตั้ม
ใช่
พี่ตั้ม
มาคอมเมนต์
นี่อดีตผู้บริหารเสียงวิหคมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ บอกว่าอย่างนี้ค่ะ นี่เห็นคอมเมนต์ล่าสุดที่น้องโพสต์เมื่อไม่นาน อันไหน อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
จากเฟซส่วนตัวพี่ตั้มเลยเนาะ ใช่ บอสตั้ม ทุกงานของเราทำเต็มที่ คนดูไม่มีทางรู้ได้ดีเท่ากับคนบนเวทีใช่ไหม จุดมุ่งหมายคือต้องการให้คนดูมีความสุข
ค่ะ
เจ้าภาพพอใจก็คือจบค่ะ เตรียมมูฟสู้งานต่อ ยูกิหนึ่งคน มีหน้าที่มอบความสุขให้คนหลายแสนหลายล้านคน แต่ก็มีคนที่ไม่มีความสุขบ้าง เพราะความคาดหวังเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทำดีที่สุดก็คือดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ก้าวต่อเตรียมสู้งานในวันใหม่นะคะ ร่างกายก็ต้องพร้อม จิตใจก็ต้องพร้อม ขอให้เข้มแข็งขึ้นในทุกๆ วันด้วยนะ เป็นห่วงเสมอคุณยู บอสตั้มโพสต์อย่างนี้ ให้กำลังใจน้องยูกิ แล้ว FC ก็พลังบวกเยอะมาก
แม่น
พลังบวกมีเยอะค่ะ ไอ้พวกนี้มันก็คือพวกมันคิดลบเนาะ พวกสมอง โอ้ ไม่ค่อยดีค่ะ ไม่ค่อยมีสติอะไรประมาณนี้ แล้วคือหาแต่แบบว่าคำติของคนนั้นคนนี้แม่นบ่
อยากทำให้เขาแบบล่มจมบ่ อยากเฮ็ดให้เขาแบบบ่มีงานจังซี่บ่
อยากให้เขาแบบรู้สึกไม่แย่ รู้สึกแย่ๆ แล้วก็ไม่มีกำลังใจทำงานเหรอแต่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่า FC พลังบวกอยู่แล้ว FC น้องยูกิให้กำลังใจที่สุดอยู่แล้วนี่
ก็คือเป็นเกราะป้องกันที่ดี
เป็นเกราะป้องกัน FC นี่แหละค่ะ เป็นเกราะป้องกัน เกราะป้องกัน เอาซากุกะลินรั่วแล้ว แล้ว FC น่ะ ให้กำลังใจเยอะมาก น้องยูกิก็สู้ต่อไปนะคะ ไม่ต้องแคร์คำพวกนี้ คิดซะว่าพวกนี้น่ะ มัน เอามันอิจฉาเอาซะ
อิจฉา
มันเห็นชีวิตเราได้ดีอะไรหรือเปล่า มันเห็นแบบว่าชีวิตดีกว่าเขาแล้วก็สวย แล้วก็นับวันน้องยูกิยิ่งสวย งานนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเยอะที่สุดเลยค่ะ
เยอะมาก
เป็นกำลังใจให้นะ พี่กุ๊กเขมราฐกับสาวคำพลอย เป็นกำลังใจให้น้องยูกิเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี แล้วพวกเราก็จะออกมาปกป้องน้องเสมอเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร พวกเราก็จะพยายามเฮ็ดข่าวดีๆ มีแต่ข่าวดีๆ แล้วก็ส่งเสริมน้องเนาะ ให้ไปในทางที่ดี แล้วก็มีงานเยอะๆ
ผลักดันอีกช่องทางหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องอีกทางหนึ่งเนาะ โอเค เฮาสองคนก็ไปละค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ฝากให้เด้อ ฝากให้กำลังใจน้องยูกิ
ค่ะ
ของพวกเราด้วยนะ ถึงนานๆทีเราจะมาพูดถึงน้องเนาะ
ค่ะ
แต่เราก็เป็นกำลังใจ
เพราะว่าช่วงนี้งานน้องเยอะแล้วก็มีแต่ข่าวดีๆหลายค่ะ
ใช่ นั่นแหละ
ไปไสคนก็หลาย
แม่น มันก็เลยมีอุปสรรคแน่เด้ แต่นี่แหละ FC ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้น้องอยู่แล้ว โอเคเราสองคนก็ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ